ถ้าเป็นแล้วก็ห้ามเอามือลงอ่ะเอามือลงได้เริ่มออมเงินตั้งใจเรียนแล้วอะไรครับ ช่วยเหลือพ่อแม่ได้ไหม สำหรับชั่วโมงที่สามของเช้าวันนี้ก่อนจะไปพักรับประทานอาหารกลางวัน มีนักเรียนคนไหนจะฝากเงินไหมครับ ถ้าเกิดมีเดี๋ยวเข้าแถวฝากเงินกับคุณครูได้เลยครับไป ฝากเท่าไหร่ครับ
ขอยี่สิบครับผมครับ
ยี่สิบบาทครับผม สิบบาททอนสิบบาทนะครับเด็กชายฮาริส เรียบร้อยครับครับเด็กๆครับวันนี้อย่าลืมเรื่องคุณธรรมที่เราได้เรียนกันในเรื่องของความซื่อสัตย์นะครับสำหรับวันนี้นะครับเด็กๆไปพักรับประทานอาหารกลางวันได้เลยครับผมหัวหน้าเชิญครับ
ฉันปวดฉี่มากเลย ฉันขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ ฝากตามที่เธอหน่อย
โอเค เสร็จแล้วตามมานะ
โอเค
สวัสดีครับ ครับผม ครับ ใช่เลยครับ ครับผม
ฉันมาแล้ว ขอบใจมากนะเพื่อน
Ah, okay, English class is enough today.
Please stand up.
สวัสดีอีกครั้งนะครับเด็กๆครับสำหรับวันนี้นะครับสามสิบนาทีสุดท้ายก่อนกลับบ้านก็เป็นกิจกรรมโฮมรูมที่เราจะมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราได้เรียนอะไรไปแล้วบ้างแล้วก็ทบทวนก่อนกลับบ้านเพื่อความเรียบร้อยด้วยสำหรับวันนี้ครับเด็กๆครับคุณครูแต่ละวิชาให้การบ้านไหมครับ
ให้ครับ
โอเคในเมื่อนักเรียนมีการบ้านก็อย่าลืมทำการบ้านมาส่งคุณครูด้วยนะครับและวันนี้ทั้งวันนะครับทุกๆวิชาเลยที่ได้เรียนไปเนี่ยอย่าลืมกลับไปฝึกฝนแล้วก็ ทำตามที่คุณครูสอนด้วยนะครับและส่วนในเรื่องของการออมนั้น อย่าลืมนะครับว่าเราต้องออมทุกวันเพื่อสร้างนิสัยการออมให้กับตัวเราเอง เอ ถุงเงินไปไหนนะ ไม่มี มีใครเห็นถุงเงินไหมครับ
หาย อืมหนูก็ไม่เห็นเหมือนกันค่ะ
อ่ะถ้าใครเจอหรือรู้ว่าอยู่ที่ไหนก็ขอให้เอามาคืนครูนะครับเพราะมันคือเงินฝากของพวกเราทุกคน
แม่ หนูกลับมาแล้วค่ะ แม่จ๋าไปหาหมอกันเถอะวันนี้หนูมีเงินพาแม่ไปหาหมอแล้ว
โนริซัน ลูกไปเอาเงินเยอะแยะขนาดนี้มาจากไหนหึ
เออ คือว่าครูให้เงินมาเพื่อพาแม่ไปหาหมอค่ะ
ลูกกำลังโกหกแม่อยู่ใช่ไหม
หนูอยากพาแม่ไปหาหมอค่ะ หนูอยากให้แม่หายป่วย แต่เราไม่มีเงินมากพอ หนูเลยหยิบเงินฝากของห้องมาค่ะ
โหลูกแม่ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย แม่เลยไม่สบาย เดี๋ยวฝน เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวแม่ก็ดีขึ้นแล้วนะ เดี๋ยวลูกอ่ะ เอาเงินที่หนูเอามาไปให้คุณครูประจำชั้น แล้วก็ขอโทษในสิ่งที่ตัวเองทำ เพราะเจ้าของเงินเขาก็คงเดือดร้อน แล้วก็เป็นกังวลใจมากแล้ว
พรุ่งนี้หนูจะนำเงินไปคืนครูเขานะคะ คุณครูคะ หนูมีอะไรจะบอกค่ะ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
หนูหยิบถุงเงินไปเองค่ะ
เกิดอะไรขึ้นนุ้ยซันเล่าให้คุณครูฟังได้ไหมครับ
แม่หนูสบาย บ้านหนูจำเป็นต้องใช้เงิน หนูเลยหยิบถุงเงินไปค่ะ ขอโทษนะคะ
นุริซัน ทำไมถึงทำแบบนี้นะครับ อย่างน้อยเนี่ยหนูก็ได้มีความซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็จริงใจกับการกระทำของตนเองนะ การที่เราหยิบของที่ไม่ใช่ของเราไปเนี่ย เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง หนูน่าจะคิดได้แล้ว อย่างน้อยเนี่ย ครูภูมิใจในตัวหนูนะที่หนู นำเงินกลับมาคืน ต่อไปนี้ถ้าเกิดมีปัญหาใดๆเนี่ย ปรึกษาครู แล้วครูเนี่ยจะหาทางออกให้กับลูก จะได้เรียนให้กับท่านผู้อำนวยการเนี่ยได้ทราบแล้วหาทางช่วยไปด้วยกัน แต่ในวันนี้ลูกศิษย์ครูได้ทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ คือการซื่อสัตย์สุจริต ต่อการกระทำของตนเองและความรู้สึกที่ถูกต้อง ครูภูมิใจในตัวหนูมากๆ ต่อไปนี้เราจะหาทางออกไปด้วยกันหนูต้องบอกคุณครูนะ เราจะไปเยี่ยมบ้านหนูกัน และจะไปดูอาการของคุณแม่ว่าเป็นอย่างไรบ้าง รับรองว่าหนูกับคุณแม่ไม่โดดเดี่ยวเดียวดายอย่างแน่นอนนะครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณครู
สำคัญของความซื่อสัตย์ เมื่อใดที่เรามีความซื่อสัตย์เป็นเครื่องนำในการใช้ชีวิตแล้วเนี่ย เราจะประสบความสำเร็จ จะมีผู้คนเนี่ยเคารพนับถือและเชื่อมั่นในตัวเรา เป็นคุณธรรมพื้นฐานที่เราทุกคนต้องมี จงจำไว้นะครับว่าในการใช้ชีวิตในทุกๆการใช้ชีวิตนั้น จะต้องมีคุณธรรมเป็นเครื่องนำพา และเราจะพบกับความสุขที่ยั่งยืน จำไว้เสมอว่าซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นาน แล้วเราจะสามารถอยู่ได้ในสังคมอย่างมีความสุขตลอดไป สำหรับวันนี้เด็กทำได้ดีมาก ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ